สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถ Ecocar นะครับ เป็น citycar เข้าใหม่นะครับ คันสามคันเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองเอารถเก๋งเล็กมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แต่ก่อนจะพาไปชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันแรกนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นรถ หนึ่งจุดสอง นะครับ เอส วี นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย Honda Brio นะครับ Amaze นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดจะได้เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ มีปลอกให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจใหม่ๆเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เป็น หนึ่งจุดสอง เอส วี นะครับ ปี สิบเจ็ด ราคา สามสี่เก้า นะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ไฟหน้าก็จะเป็น multi อ่า ขออภัยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีคาดโครเมียมอย่างเงี้ยนะครับ มีโปรเจคเตอร์ด้านในด้านนอก แล้วก็เป็น เป็นสีเทาด้านอยู่ด้านในนะครับ อันนั้นตัวโคมอ่ะเป็นสีใสๆนะ แต่ว่าลวดลายของเขาจะตกแต่งอยู่ในโคมนะครับ มีโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยนะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะ รถสวยมากเลยคันนี้นะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก ที อี นะครับ ของ Ray นั่นเองนะ เป็นล้อ ที อี นะครับ รู้สึกจะขอบ สิบสี่ นะครับ มาพร้อมยางซันลุยนะครับ ล้อแม็กก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ขออภัยนะครับ ดูนะครับ สันประตูอะไรต่างๆนะครับ ตรงหมดนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ช่องไฟต่างๆนะครับ ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลย กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีปลายไฟเลี้ยวมานะครับ แล้วก็มีกันสาดให้นะครับ เป็นของแท้เดิมศูนย์ Honda เลยนะครับ ส่วนด้านหลังคันนี้ก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ แม็กขอบสิบห้านะครับ ก็พอประมาณแล้วนะครับ ก็สำหรับรถที่เป็น Ecocar นะครับ แม็กขอบ สิบสี่ สิบห้า กำลังดีนะครับ ก็คือไม่กระด้างและนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังของเจ้าเมสก็จะเป็นแบบนี้นะ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี จากศูนย์เลยนะครับ นี่ทุกดวงเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ดูสันประตูนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถ Ecocar ไว้ใช้งานก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ นี่เลย นี้เป็นปุ่ม น่าจะเป็นที่เปิดท้ายแหละนะครับ แต่ผมน่าจะไม่ได้ล็อก อ่า คันนี้นะ แต่ขออภัยนะครับ หรือเป็นเซ็นเซอร์ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ เป็นที่เปิดท้ายนะครับ ก็ภายในห้องโดยสารเก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ Amaze ถึงเป็นตัว Amaze นะครับ แต่ว่าห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ พร้อมถาดยางเรียบร้อยนะครับ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับจริงๆก็เหมาะสำหรับผู้หญิงอะเนาะเนี่ยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายมาแต่อย่างใดนะครับ ดูนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเม็ด robot ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายเดิมๆอ่า ปุ่มเนี้ย ตอนแรกที่ผมกดไม่ติดอะก็คือต้องกดคาไว้นะครับ กดคาไว้หรือว่ากดรีโมท กดรีโมทดีกว่า ใช้ง่ายกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัว Brio คันนี้นะ ดูสีสวยมากเลยนะครับ เงาแวบเลยนะ ตัวสันประตูนะครับ สวยงามทุกจุดนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านในคันนี้เป็นมือเปิดแบบ Smart Keyless เราสามารถแตะตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็เปิดได้เลยนะ ก็อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ผมก็ให้ดูตอนรถเข้ามาเลยนะครับ โอ้โห ตัวเบาะ ตัวเบาะคล้ายๆเป็นเบาะซิ่งเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วเป็นเบาะแท้เดิมจากศูนย์นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ กึ่งกำมะหยี่นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multi นะครับ หนังสามก้านเลยนะครับสำหรับเจ้า Brio Amaze คันนี้นะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สามสี่เก้า นะครับ แผงประตูนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้านะครับ มือเปิดโครเมียม คันนี้ก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ หรือ Push Start นั่นเองนะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านเลย มัลติฟังก์ชันแน่นอน ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ระบบ ซี วี ที นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นรุ่น เอส วี นะครับ ท็อปสุดเลย ด้านล่างก็มี Power Outlet นะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไป ครับ คันนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ เราเพียงแค่เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม นี่นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็ใช้งานได้ปกติทุกดวงนะครับ คันนี้ก็มีไอ้นี่มาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรือนไมล์หน้าจอสีฟ้านะครับ ด้านนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนด้านอีกตรงนี้เป็นอนาล็อก เป็นเรือนไมล์แบบแมนนวลธรรมดานะครับ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวแอร์นะครับ เป็นออโต้นะครับ นี่นะตัวแอร์เป็นออโต้ใช้งานง่ายมากนะครับ เราขึ้นมาเรากด ออโต้ เอ ซี เลยนะครับ เวลาจะลงก็กด off จบแค่นั้นนะครับ อาจจะมีพัดลมดังบ้างนะครับ แต่ผมเบาดีกว่าน่าจะดังจริง นะครับ เพราะแอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับ ตัววิทยุนะครับก็เป็น อนาล็อกนะครับ สามารถบลูทูธ ยู เอส บี ได้มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ช่องแอร์ของ Honda ก็เย็นสบาย ตรงนี้ก็ไฟพามานะครับ ใช้ได้ทุกจุดเลย นะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ด้านบนก็เป็น พลาสติกแข็งนะครับ ตัดด้วยสีเทานะ มีแอร์แบ็คคู่หน้านะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเลย คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาดูนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะครับ คันนี้ก็มีของเล่นเยอะ นะครับ มีปุ่ม Engine นะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมทำมาหลายอย่างนะครับ มีล้อแม็กนะครับ พร้อมยางนะครับ ห้องโดยสารกว้าง นะครับผม มีล้อแม็กพร้อมยางนะครับ แม็ก ที อี ขอบ สิบห้า นะครับ พร้อมยางซันลุยสี่เส้นนะครับ แล้วก็มีปลายท่อไดมานะ ไม่ดังนะครับ ปลายท่อรถคันนี้ก็ พอฟังได้นะครับ ไม่ได้ดังขนาดถึงกับตำรวจจับนะครับ ตัวล้อไม่มีล้นนะครับ ใครชอบแบบรถสวยๆนะ ไม่ได้ซิ่งจนแว้นนะครับ ก็คันนี้เลยนะครับ ปี สิบเจ็ด หนึ่งจุดสอง เอส วี นะครับ ราคา สามสี่เก้า นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาดูนะครับ คันถัดมานะ คันนี้ก็เป็น Suzuki Ciaz นะครับ คันนี้เป็น Suzuki Ciaz สีเทาดำนะครับ เป็นตัว จี แอล นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็น Ecocar นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ได้สูงสุดที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรเลยนะ ถ้าขับดีๆนะ ประหยัดมากนะคันนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz ใครที่เป็นสายประหยัดนะครับ หรือว่า ต้องใช้รถนะครับ ขับไปทำงานทุกวันนะ ผมก็แนะนำนะเป็น Suzuki Ciaz นะ รถที่เป็น Ecocar นะครับ ที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เนี่ย จะได้เปรียบนะครับ เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เรื่องคันลงคันเร่งอะไรนี่ก็ไม่ได้หนืดไม่ได้หน่วงขนาดนั้นนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ คันนี้ก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ เป็น Suzuki Ciaz เนี่ย จี แอล Plus นะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่นะ มีสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง ไฟทับทิมตรงท้ายนะครับ มีกล้องมองหลัง โอ้โห เป็น จี แอล Plus ที่ต้องบอกเลยว่าครบมากคันนี้นะ ภายในอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ภายในสะอาดมากเลยคันนี้นะ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมหยุดงานไปนะ วันนี้ก็มาถึงก็ต้องรีบเร่งทำงานนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับ เซ็นทรัลล็อก ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า นะครับ โอ้โห รถเพิ่งเข้ามาแต่สะอาดมากเลยคันนี้ ตัวเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตมาพร้อมพรมนะครับ พรมรอบคันเลยนะ ไม่ต้องไปติดเองนะ นี่นะครับ ตัวเบาะนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ มีลวดลายเล็กน้อยนะ สวยงามมากนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ แต่เป็นพวงมาลัยธรรมดานะ ไม่มี multifunction นะครับ มีเพียงแอร์แบ็กด้านในนะครับ พร้อมโลโก้ Suzuki นะครับ แอร์อ่ะแอร์ไม่ใช่แอร์เกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ห้า speed นะครับ ของ Suzuki Ciaz ก็มี อาร์ ดี เอ็น เอส แอล นะครับ อาร์ ดี เอ็น แอล นะครับ ก็มีเกียร์ low ขึ้นเขานะ เบรกมือก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ ช่องเก็บของตรงนี้ก็ขนาดพอใช้ได้นะครับ ตัวแอร์ก็เป็นอนาล็อกนะครับ มาพร้อมหน้าจอ touch screen นะครับของ Kenwood นะครับ นี่นะของ Kenwood นะครับ ตัวแอร์ก็ใช้งานได้นะครับ ช่องเก็บของตรงนี้ของเขาใหญ่มากเลยนะ ภายในช่องเก็บของก็ยังซ่อน power outlet นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ไว้ด้านในนะครับ ใหญ่มากนะครับ คันนี้นะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ราคาประมาณ สามแสนห้าหมื่น สามแสนหกหมื่น เนี่ยนะครับ คันนี้นะเป็นตัว จี แอล Plus นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับ Suzuki Ciaz นะ คันถัดมานะครับ คันสุดท้ายแล้วเป็น Nissan Note นะครับ เป็น Nissan Note ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ นี่นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยจะได้ล้อแม็กนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ชุดกันชนรอบคันเลยนะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นรถ ห้า ประตูที่มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างกว่า Honda Jazz อีกนะ ในตัวถังของเขาอาจจะยาวนะครับสำหรับ Nissan Note นะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะครับ ตกแต่งมานี่มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็มีปลายท่อหลอกนะครับ มีไฟทับทิมตรงกลางนะครับ แล้วก็มีซ้ายขวาเลยนะ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ สองจุดเลย อันนี้เป็นกล้องซ้าย ฝั่งซ้ายจะเป็นกล้องเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ฝั่งขวานี้เจ้าของเดิมติดเพิ่มก็อาจจะแสดงผลตลอดเวลานั่นเองนะ นี่นะครับโลโก้ Nissan Note นะครับ ใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ รถสไตล์แฮชแบ็กต้องมีนะ กระจกมีไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกันลมเป็นที่กันเสียงนะครับ ติดมารอบคันเลยนะ รู้สึก อ่า ใช่ ติดมารอบคันเลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายขวา โอ้ย ขออภัยนะครับ รถอาจจะมีเลอะไปบ้าง ผมเปิดด้านท้ายดูดีกว่า อืม กุญแจอยู่ข้างหน้า นี่ครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจแป๊บ นี่นะครับ คันนี้นี่เป็น Nissan Note นะครับ ผมไปเอากุญแจมาละ เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ นี่นะครับ เป็นมือเปิดแบบนี้นะ กดแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่ตัวเบาะก็สามารถพับระนาบลงไปได้นะครับ เหมือน Honda Jazz เลยนะครับ สำหรับไอตัว Nissan Note คันนี้นะ ห้องโดยสาร ห้องเก็บสัมภาระก็มีถาดยางให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีช่องแอร์ด้านข้างด้วยนะ เนี่ยนะครับ ตัวเบาะพับระนาบได้เหมือน Honda Jazz เลยนะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับ ใครที่กำลังหารถแบบว่าที่เป็นสไตล์แฮชแบ็กที่ห้องโดยสารด้านหน้า กว้างแล้วห้องแถวสองยิ่งกว้างก็ไปใหญ่ครับ ห้องเก็บสัมภาระยิ่งกว้างเลยนะ แบบ Nissan Note คันนี้นะครับ ดูนะครับ หัวน็อตด้านท้ายนะ รถเดิมสนิทนะครับ รถไม่เคยมีแบบเปลี่ยนฝาท้ายทำอะไรมาเลยนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะมีร่องรอยเข้ามาตามนี้เลยนะครับ ก็ลูกค้าโปรดทำความเข้าใจด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าเรามารีวิวให้ดูสดๆเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์นะครับ ไม่ได้มีรถตัดแต่งตัวถังครับ ทำสีกับสีย้อมแมวแน่นอนนะครับ โหตัวเบาะ Nissan Note คันนี้สวยนะ เป็นขาวดำนะครับ เป็นหนัง two-tone ทรงสปอร์ตนะเหมือนอารมณ์เหมือนมินิคูเปอร์เลยนะครับ ดูนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ เดิน stitching แท้นะ สวยมากนะครับ ราคา สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Nissan Note คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะ ยังมีwarranty ศูนย์อยู่นะครับ คันนี้ก็เป็นบุนิ่มๆมา ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็ง ตรงนี้เป็นบุนิ่มนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คุณขับแน่นอนนะครับ เหมือนเดิมมีcentral lock นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็ระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีปุ่มอะไรบ้าง โอ้โห ดูนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม การรถออกนอกเลนนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการการชนด้านหน้านะครับ และด้านท้ายนะ จะมีสัญญาณเตือนเรานะครับ ถ้าอันนี้ถ้าอันเนี้ยเป็นปุ่มเวลารถออกนอกเลนพวงมาลัยจะ ไฟจะเตือนนะครับ แล้วพวงมาลัยจะดึงกลับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วอันนี้เป็น auto start อันนี้เป็นปุ่ม traction control นะโอ้โหระบบควบคุมดีมากเลยสำหรับ Nissan Note คันนี้ ถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่ออปชันเยอะจัดเลย นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ คันนี้ใช้งานง่ายนะครับ ตัวแอร์ก็มาพร้อมแอร์ออโต้นะครับ เป็นหน้าจอวิทยุก็เป็น touch screen นะครับ สามารถบลูทูธ ยู เอส บี iPhone iPad iPod ได้หมดเลยนะครับ หน้าจอตรงนี้สวยมากนะ เป็นดำเงานะครับ ช่องแอร์ทรงสปอร์ต ตรงนี้เป็นไฟขอทางนะครับ แอร์ก็เป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้ใช้งานง่ายมากนะครับ on off นะครับ ขึ้นแล้วสตาร์ทรถปุ๊บเสร็จปุ๊บกดออโต้เลย เราจะลงกดปิดแค่นั้นเอง สะดวกสบายมากนะครับสำหรับ Nissan Note คันนี้นะ มีพรมกระดุมให้รอบคันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสนใจหรือมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ที่เป็น Ecocar นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามดูนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันแรกก็เป็น Nissan เออไม่ใช่ คันแรกก็เป็น Honda Brio นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง เอส วี นะครับ ปี สิบเจ็ด Honda Brio Amaze นะ คันนั้นก็สวยๆ ซิ่งๆ นะครับ คันกลางก็เรียบร้อยนะครับ เป็น Ecocar นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ จี แอล Plus นะครับ ราคา สามแสน กลางๆนะ ขออภัยนะถ้าผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ก็มีไฟโปรเจคเตอร์อะไรให้หมดเลยนะครับ Nissan Note คันนี้ก็ Full Option เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งรอบคันนะครับ ล้อแม็ก หน้าจอ Android Touch Screen นะครับ ตัวเบาะพับได้เป็นรถแฮชแบ็กให้อย่างดีเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วท่านใดสนใจรถรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมก็ลองเอารถ Ecocar มารีวิวดูนะครับ ถ้าท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าไม่ชอบใจก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรถให้ดูหลายๆรุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ